กราบสวัสดีด้วยนะอยู่กับผม The XI บาดาก็วันนี้เราอยู่ในเกม Block Star EP ที่ 12 นะ วันนี้เราก็จะเล่นตัวละครตัวแฝงเจ้าเก่านะ ตัวละครอีกฝั่งโอ้นานี้เหรอนานี้ เจ้าคือผู้ใช้ Stand แล้วสินะ มาโดนตบตายด้วย <laughs> โดนเนี่ยโดนเนี่ย โอ้โหโคตรแรง วิ่งวิ่งเดี๋ยวครับ run run วิ่งวิ่งวิ่งเฮ้ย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 ช่วยด้วยช่วยด้วย
กลับไปที่เดิมซะ วันที่ 10ตอนกูโดนแบนรอบที่ 4นี่หว่า คือคนต่อไป <laughs> เขากระทืบเพื่อนของผู้ถ่ายเรียบร้อยครับผมบนกำปั้นนั่นไม่ใช่นวมแต่คือเลือดของเหยื่อที่นอนอยู่ตรงนั้นฮะฮิตมอนจังอันธพาลแห่งบุงตะหลัวบอสตัวนี้ได้กล่าวไว้เลือดที่อยู่บนมือกูคือของเพื่อนเองและเลือดที่จะอยู่บนปากเองก็จะมาจากส้นเตียนกูและเป็นบอสที่เกรี้ยวกราดและปากดีซะเหลือเกิน
Worthy adversary.
ผมมีชื่อว่า ปิ้วป้ามึงไงกูสะดุ้งเลย
เฮ้ย เชี่ย
Let's go. Hey yo, what the? Come on. แท้จริงจากเต้ยแคนทีเฮ้ยโอ้ถอยไปหอยหลอดได้เวลาเจอกูของจริงละ เขาฮอตเขาเซ็กซี่และดูท่านั่นสิ ไม่รอด เอาดีจะรวยจะจนมันก็ไม่ควรฉีกตังค์ป่ะอีหอยหลอดแค่100มึงก็ซื้อยาสวนตูดมาดูดพยาธิออกได้แล้วมีค่าฉีกหาป้ามึงไงเป็น
ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ผมต่อนะบายสยยละเอ้ย